นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ตั้งนะโมถวายทานกัน นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวได้ไหม อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
มีปู่ย่าตายาย
มีปู่ย่าตายาย
มารดาบิดาเป็นต้น
มารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆจานาตุอายังปัทมภาโกเถระสะภาปุนาติอวเสสะภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจาสามเณราจะคหัตถาจะยะถาสุขังปริปุญจันตุ อนุโมทนา ระยะทางไกลไม่ใช่ปัญหาถ้าใจมีศรัทธา ใจมีศรัทธาแล้วทำได้หมดทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตาม ยอมแลกมา เราต้องเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรา แลก นี่แสดงว่าเราเห็นคุณค่าของบุญกุศล รู้ว่าบุญกุศลจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ จิตวิญญาณ ในการดำรงชีวิต ทั้งที่เป็นอยู่และจะเป็นไปในภายภาคหน้า พระพุทธเจ้าสอนว่า โลกนี้สำเร็จด้วยจิตทั้งสิ้น จิตใจเป็นใหญ่ จิตใจเป็นประธาน สำเร็จด้วยใจ จึงจำเป็นต้องอาศัย บุญกุศลซึ่งเป็นอาหารของใจ จิตใจซึ่งไม่มีบุญกุศลแล้ว มันจะทุลักทุเลมาก ไปไหนก็กระท่อนกระแท่น เจอแต่ความฝืดเคือง เจอแต่ความยากลำบาก แต่ก็อย่าไปตีอกชกตัว เราทำของเรามาเท่านี้ เราอาจจะเด่นในทางอื่น แต่เรื่องทรัพย์สินเงินทองภายนอก มันก็เป็นเครื่องอาศัยในเวลาที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เท่านั้น เวลาจากโลกนี้ไปลมหายใจขาด เท่านั้นแหละ เงินทองเข้าของซึ่งเป็นของโลก มันก็ต้องอยู่กับโลกเขา ไม่ได้ตามจิตใจดวงนี้ซึ่งเป็นนักเดินทาง เดินทางต่อไป ซึ่งจะต้องใช้ บุญกุศล บุญกับบาปนี่แหละ จะเป็น สิ่งที่ติดตามจิตวิญญาณดวงนี้ในการเดินทางของเรา ถ้าเชื่อว่าจิตดวงนี้ไม่ตายตามร่างกายนะ จิตตัวนี้ไม่สูญนะ ร่างกายแตกดับสลายไป จิตดวงนี้ต้องเดินทางต่อ ออกจากร่างนี้เข้าร่างนั้น ออกจากร่างนั้นเข้าร่างนี้ วนเวียนหมุนเปลี่ยนไป เป็นสัตว์บ้าง เป็นคนบ้าง เป็นเทวดาบ้าง เป็นสัตว์นรกบ้าง เพราะมันทำกรรม กรรมดีกรรมชั่วมัน มันเร็วเรื่องของจิตนี่นะ มันไม่ทันหรอก ถ้าเราไม่ได้ฝึกมันไม่ทัน มันแป๊บเดียวมันก็ไปหาของกินของ ของไม่ดีนะ ของชั่วด้วยอำนาจของกิเลส มันเกิดมาก็ด้วยอำนาจของกิเลส หมดกิเลสแล้วไม่ต้องเกิด ไม่ต้องเดินทาง ครูบาอาจารย์ที่ท่านพาปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติไปตรงนั้น ไปให้พ้นจากกิเลสนะ พ้นจากอำนาจของกิเลส เครื่อง เครื่องที่ฉุดลากดวงจิตวิญญาณเนี่ยเรา ไป รับทุกข์รับโทษ ไปเสวยสุข ต่างๆนานา ด้วยอำนาจของ ของ ของบุญของกรรมของเรา ฉะนั้นแล้วพวกเราเนี่ยถือว่า ยังมีบุญพอสมควรที่ได้มา อยู่ในยุคของที่ยังมีพระพุทธเจ้าใช่ไหม ยุคนี้ก็เป็นยุคของ พระสมณโคดม ก็เหลืออีกพระองค์เดียวคือพระศรีอริยเมตไตรนะ อีกองค์เดียว จากนั้นไปก็จะหมดศาสนา ห้าพัน ปี ในภัทรกัปนี้นะ หวังว่าเรา เราคงไม่ได้เกิดในช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้านะ เพราะถ้า ถ้าได้ไปเกิดใน ในช่วงนั้นยุคนั้นเราจะเจอแต่ความ ความโหดร้ายทารุณความป่าเถื่อน จิตใจมนุษย์และสัตว์ไม่มี ไม่มี ไม่มีศาสนาในใจ ไม่มีความเมตตาปราณีต่อกัน ไม่มี หาความร่มเย็นไม่ได้ เกิดมาก็เบียดเบียนกันเลย ก็เหมือนสัตว์นั่นแหละ สัตว์มันหิวทำไงด้วยสัญชาตญาณ มันก็ต้องฆ่า ต้องแย่ง การแข่งแย่งชิงดีนะเพื่อให้ได้มา มันพื้นฐานมันปัญญามันมีเท่านั้น จะหามาด้วยความถูกต้องด้วยความมีศีลธรรมเอามาจากไหน ถ้าจิตใจที่มีศีลธรรมที่ดีเราสะสมด้วยความดีมาแล้ว ความดีเนี่ยจะพาเราไปเกิดในที่ที่ดีที่งาม ไม่เกิดในที่ที่ชั่วที่ตกต่ำที่เสื่อม เสื่อมจากศีลธรรม นั้นเรามีกำลังแค่ไหนเราก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่องของบุญกุศล ตามกำลังของแต่ละคน ไอ้เหมือนกับเด็กเด็กห้าขวบจะให้ไปยกของหนักๆเหมือนผู้ใหญ่อายุยี่สิบสามสิบก็ไม่ได้ตามกำลังของเรา แต่ทำอย่าให้หยุดกันแล้วกัน ฝนตกทั่วฟ้าน้ำมันยังเต็มตุ่มได้นะ มันใส่ทีละถังทีละกะละมังเมื่อไหร่มันก็หยดลงมาทีละเม็ดทีละเม็ดมันก็เต็มตุ่มได้เหมือนกัน แต่บุญกุศลเราเหมือนกันเติมไม่หยุดไม่ถอยมันต้องถึงได้สักวันนึง มรรคผลนิพพานถ้าไม่ออกนอกทางและไม่ผิดจากทางนี่ มันก็ต้องถึงกันได้ พยายามขวนขวายกันเข้าไว้เติมเข้าไปบุญกุศล บาปกรรมชั่วอะไรที่มัน มันครูบาอาจารย์สอน พระพุทธเจ้าสอนไว้ยังไงก็เลี่ยงหลีกเลี่ยง บางครั้งสู้กิเลสไม่ได้มันก็ฝืนทำไป ทำแล้วก็ต้องยอมรับผลของมัน หลักสัจธรรมมันเป็นอย่างนั้นมันจะเชื่ออย่างไรมันจะไปฝืนหลักความจริงของโลกไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไอ้คนที่บอกไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อ แล้วไม่ต้องรับผลมันต้องเป็นอย่างนั้นเหรือ ไม่ใช่ ไม่เชื่อยังไงก็ตามผลแห่งสัจธรรมต้องปรากฏ ตายแล้วไม่สูญตายแล้วไม่สูญใครไม่เชื่อก็ตามตายแล้วลองตายดูสิ เนี่ย มันลืมตาขึ้นมาอีกทีหนึ่งไปเจออะไรก็ไม่รู้ ถ้ามันตายแล้วสูญตายแล้วดับหายจริงๆมันเอาจิตวิญญาณที่ไหนมาเกิดนี่มาเกิดอยู่ในทุกวี่ทุกวันเป็นลูกหมาลูกแมวลูกตะเข้ลูกเสือลูกมดเนี่ยจิตวิญญาณทั้งนั้นแหละ มันเอาที่ไหนมาเกิดถ้าตายแล้วสูญมันไม่ต้องมาเกิดแล้วมันหมดไปจากโลกแล้ว ทีนี้มันไม่สูญนี่ไม่สูญทำยังไงมันจะอยู่ยังอยู่ยังไงจะดำเนินยังไงทำยังไงให้มันปลอดภัย มันเดินไปบนเส้นทางที่มัน มันดี นั่นไปมันจะเจอแต่เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่แย่ๆอ๋อก็พาให้กันรักษา ก็อนุโมทนาอุตส่าห์มาตรงนี้มันก็มาไม่ใช่ง่ายๆนะไกลเหมือนกัน ต้องลงทุนลงแรงถ้าศรัทธาไม่พอก็มาไม่ถึง อ๋อตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเยวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังอายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายัสวัฒกาพลวัฒกาวันวัฒกาสุขวัฒกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลา โสกาสัตตุตุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา ชยสิทธิตนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ดีดีดี